สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมก็มาอยู่กับ Easter Egg ของ Spider-Man No Way Home กันต่อดีกว่า ก็เรียกได้ว่าคลิปแรกเนี่ยก็ยาวมากๆเลยนะครับ ยี่สิบ นาทีแล้วนะครับผมก็ยังพูดถึง Easter Egg แล้วก็จุดที่น่าสนใจของหนังเนี่ยยังไม่ได้ถึงไหนเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่ามันเยอะจริงๆ แล้วมันเยอะมากๆ จนผมเนี่ยต้องแบ่ง part ออกมา ปกติคลิป Easter Egg เนี่ยผมไม่เคยแบ่ง part มาก่อนเลยนะ แต่อันนี้มันยาวมากจริงก็ต้องขออภัยในความไม่สะดวกตรงนี้ด้วย และในคลิปนี้เองเนี่ยเราก็มาอยู่กับ part ที่ สอง กันแล้วนะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแล้วก็ไปดูคลิปที่ หนึ่ง มากันก่อน แล้วก็มาดู part ที่ สอง กันต่อได้เลยครับ มาเริ่มฟังกันต่อเลย ว่าในหนัง Spider-Man No Way Home เนี่ยมันจะมี Easter egg หรือว่ามีจุดน่าสนใจรายละเอียดอะไรต่างๆที่คุณพลาดไปบ้างครับ มาเริ่มที่จุดนี้กันเลยครับ ในตอนที่ด็อกเตอร์สเตรนจ์ไล่คาถามาเนี่ยแล้วปีเตอร์เองอ่ะก็ใส่เงื่อนไขเพิ่มมาเรื่อยๆถูกไหมจนสุดท้ายแล้วเนี่ยเงื่อนไขสุดท้ายก็คือ ใครที่รู้จัก Spider-Man มาก่อนเนี่ยน่าจะควรรู้ต่อไป ซึ่งอันนี้เองเนี่ยเป็นเหมือนกุญแจถูกไหมที่ทำให้เหล่าวายร้ายเนี่ยนะครับผมหรือว่าเหล่าคนจาก multiverse ต่างๆเนี่ยเดินทางมาสู่ MCU ได้ก็คือคนที่รู้จักกับตัวของ Spider-Man มาก่อนครับ คนที่รู้ว่า Spider-Man เนี่ยคือปีเตอร์ปาร์เกอร์นั่นเอง แต่นะครับผมมีจุดหนึ่งนะครับที่มันไม่ค่อย make sense อยู่ก็คือเฮ้ยถ้าแบบนี้เนี่ยทำไมเวนอมถึงรู้ล่ะว่า Spider-Man นะครับผมเป็นตัวของปีเตอร์ปาร์เกอร์แต่อันนี้เองเนี่ยนะครับผมก็เรียกได้ว่าสามารถอธิบายได้นะครับเพราะว่าเวนอมเนี่ยมันมี Hive Mind ขนาดใหญ่ถูกไหมอาจจะมีหนึ่งในนั้นหรือว่า Hive Mind นี้มันเชื่อมกับ Multiverse อะไรก็ว่ากันไปทำให้เวนอมเนี่ยอาจจะรู้ตัวตนของ Spider-Man ได้อันนี้ก็พอจะหาข้อสรุปมาได้ถูกปะหรือว่าตัวร้ายตัวอื่นเนี่ยก็รู้กันหมดนะครับผมว่าเฮ้ยตัวของ Spider-Man เนี่ยคือปีเตอร์ปาร์เกอร์แล้วอย่างนี้ทำไมตัวของอย่างแมรี่เจนอย่างเงี้ยทำไมไม่ถึงมาด้วย อันนี้ก็เป็นคำถามว่าทำไมมันถึงไม่มาถึงมีแค่ตัวร้ายมาซะส่วนใหญ่อะไรแบบนี้ แล้วก็ตัวของอิเล็กโตรนะครับผมเป็นตัวร้ายที่ไม่รู้นะครับว่าจริงๆแล้ว Spider-Man คือปีเตอร์ปาร์เกอร์คนอื่นเนี่ยรู้กันหมดเลยนะครับมีแค่ตัวของอิเล็กโตรคนเดียวเท่านั้นที่ไม่รู้ แต่ทำไมเขาถึงได้มาอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วพอไล่คาถาไปแล้วเนี่ยนะครับผมแล้วคุมไม่อยู่เนี่ยนะครับเราจะเห็นได้เลยว่ามันเป็นเหมือนเหมือนเป็นคนที่แบบรูปลักษณ์เป็นแสงขาวๆเนี่ยกำลังจะทะลุเข้ามาถูกไหมทำให้ด็อกเตอร์สเตรนจ์เองเนี่ยต้องเหมือนปิดคาถาแล้วก็ผนึกคาถาเอาไว้นะครับไอ้รูปทรงอันนั้นเนี่ยถ้าเราดูกันดีๆมันมีความเหมือนตัวของด็อกออกเป็นอย่างมากเลยนะครับก็เลยอาจจะเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมเราถึงเห็นด็อกออกก่อนเป็นคนแรกเลยก็ว่าได้ อันนี้ก็เรียกได้ว่าน่าจะเป็นรายละเอียดเล็กๆ ที่มาเวลเขาใส่มาเหมือนกันนะครับ จากนั้นไปที่จุดต่อไปกันเลย อันนี้ไม่แน่ใจว่าเกี่ยวข้องกันหรือเปล่านะครับผม แต่ก็เป็นจุดที่น่าสนใจเหมือนกัน ผนึกที่ใช้ผนึกคาถาที่ด็อกเตอร์สเตรนจ์ไล่ออกมาเนี่ยเป็นรูปห้าเหลี่ยมนะครับ แล้วมันก็ตรงกับที่ปีเตอร์เนี่ยนะครับผมได้แก้เงื่อนไขไปถึง ห้ารอบนั่นเองครับ โดย ห้ารอบของปีเตอร์ประกอบไปด้วยอะไรกันบ้าง หนึ่ง เลย เอ็ม เจ สอง เน็ต สาม ป้าเมย์ สี่ แฮปปี้ แล้วก็ ห้า ทุกคนที่รู้จัก Spider-Man มาก่อน ก็คือ ห้า รอบนะครับ อันนี้ก็เลยไม่รู้นะว่าเกี่ยวกับรูปทรงของผนึกหรือเปล่า แต่ก็เป็นรายละเอียดที่มันดันตรงกันพอดี แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ ตัวของปีเตอร์เนี่ยบอก ห้า ถูกไหมแต่ด็อกเตอร์สเตรนจ์บอก หก เป็นไปได้หรือเปล่าว่าจริงๆเนี่ยอาจจะเปลี่ยน หก รอบนะครับด็อกเตอร์สเตรนจ์อาจจะมีการเพิ่มอะไรไปโดยที่ไม่บอกปีเตอร์หรือเปล่าแบบว่าทำให้ตัวเขาเองไม่ลืมปีเตอร์ไปด้วยเหมือนกันอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะเป็นแค่ข้อสันนิษฐานเฉยๆนะครับผมจากนั้นเองนะครับไปที่จุดถัดไปกันเลยหลังจากนั้นเองเนี่ยในตอนที่ปีเตอร์ใส่ชุดสไปเดอร์แมนอยู่แล้วก็บินด้วยเหมือนปีกที่งอกมาจากตรงแขนถูกไหมเป็นเหมือนปีกแบบปีกกระรอกอะครับผมมันก็กำลังบินอยู่แล้วก็ในฉากที่เป็นเหมือนหน้าจอของปีเตอร์ที่อยู่ในชุดสูทสไปเดอร์แมนเนี่ยหากเรามองกันดีๆนะครับมุมบนขวาเนี่ยนะครับผมจะมีเขียนว่า edit offline อยู่นะครับก็เรียกได้ว่าก็น่าจะเป็นความเข็ดนะครับผมที่เกิดขึ้นมาจาก Spider-Man Far From Home แต่ก็เรียกได้ว่าทางคนสร้างเนี่ย production อะไรต่างๆก็ยังแบบใส่ใจถึงรายละเอียดตรงนี้ขนาดหน้าจอในตอนใส่ชุด Spider-Man เนี่ยยังมีการเอารายละเอียดเล็กๆแบบนี้มาใส่เลยจากนั้นนะครับผมในจุดถัดไปถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยนะครับผมในตอนที่ตัวของปีเตอร์ถูก Damage Control นะครับผมเข้ามายึดหลักฐานของในบ้านเนี่ยมันจะมีที่ชาร์จชุดสูท Spider-Man ด้วยนะครับเพราะว่าชุดสูทเองก็ต้องใช้ไฟฟ้าถูกไหมแต่เรียกได้ว่าในตอนที่เข้าไปเนี่ยสูทไม่ได้อยู่ในที่ชาร์จนะครับผมเท่ากับว่าสูทเองอยู่ในตัวของปีเตอร์ก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมปีเตอร์เนี่ยถึงโดนยึดทุกอย่างไปแต่ไม่โดนยึดสูทไปจากนั้นนะครับผมในจุดถัดมาป้ายทะเบียนรถครับ Spider-Man เนี่ยมักจะมี Easter egg อะไรมากับป้ายทะเบียนรถเสมอนะครับผมซึ่งในคราวนี้ก็ไม่ได้แตกต่างกันนะครับก็มีมาเหมือนกันนะครับผมโดยป้ายทะเบียนที่ดูจะมีความหมายออกมาเนี่ยนะครับผมเป็นป้ายทะเบียนของรถนิสสันนะครับผมที่เขียนว่า S E Y เอส หนึ่ง ดี พี นะครับซึ่งถ้าเอามาสลับเรียงคำกันเนี่ยนะครับผมก็จะได้คำว่า Spidey แบบเติม S ก็คือเหมือนมี Spider-Man หลายคนก็อาจจะเป็นการบอกใบ้หรือเปล่าว่าในหนังเรื่องนี้เนี่ยเราจะได้เจอกับ Spider-Man ถึง สาม คนกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็นอกจากนี้เองเนี่ยนะครับผมป้ายทะเบียนรถที่เป็นป้ายทะเบียนของรถที่เหมือนผู้หญิงจาก เอ็ม ไอ ที ที่ปีเตอร์พยายามไปคุยด้วยอยู่เนี่ยนะครับผมก็น่าจะมีความหมายซ่อนอยู่เหมือนกันนะครับผมโดยป้ายทะเบียนเนี่ยเขียนว่า หกสาม เอ ห้า เอ็ม สาม ซึ่งเลขห้าเนี่ยจะใช้แทนตัว S นะครับผมก็กลายเป็น หกสาม เอ เอส เอ็ม แล้วก็ สาม นะครับซึ่งมันมาจากไหนนะครับผมมันมาจากหนังสือที่ออกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม The Amazing Spider-Man เล่มที่ สาม และในเล่มนั้นเนี่ยนะครับผมก็เป็นเล่มเดบิวต์ของ ด็อกเตอร์ Octopus นั่นเอง จุดต่อมานะครับอันนี้เป็นรายละเอียดที่เรียกได้ว่าทางสตูดิโอเนี่ยใส่ใจเป็นอย่างมากเลยในฉากระหว่างการต่อสู้ระหว่างตัวของปีเตอร์กับด็อกออกเนี่ยเราจะสังเกตได้เลยนะครับว่ามีตอนหนึ่งด็อกออกได้เอาแขนกลเนี่ยแทงเข้าไปในรถถูกไหมปีเตอร์ที่กำลังหนีอยู่เนี่ยได้ยิงใหญ่ใส่เข้าไปในแขนกลนั้นนะครับผมให้มันติดอยู่กับรถมากขึ้นทำให้เป็นเรื่องยากมากขึ้นต้องใช้แรงมากขึ้นในการที่จะดึงแขนกลนั้นออกมาก็เรียกได้ว่าเป็นรายละเอียดต่อสู้เล็กๆแล้วกันที่ Marvel เนี่ยก็ใส่ใจมากๆเลยจากนั้นนะครับผมจุดต่อมาที่น่าสนใจ มันคือเหตุผลว่าทำไมแขนกลของด็อกออกเนี่ยถึงสามารถซึมซับชุด nanotech ของปีเตอร์ได้นะครับ เรื่องราวเนี่ยนะครับผมมันย้อนกลับไปตั้งแต่ Spider-Man ภาคหนึ่งของโทบี้แม็กไกวร์เลย ตัวของปีเตอร์ปาร์เกอร์เนี่ยได้เคยอ่าน research ของนอร์แมนออสบอร์นมา แล้วก็ได้รู้ว่านอร์แมนออสบอร์นเนี่ยเป็นคนที่เก่งเรื่อง nanotech มากๆ แต่นอร์แมนออสบอร์นเนี่ยมันก็ไม่ใช่ออกโตออกเตเวียสอยู่ดีถูกไหมแต่เรื่องราวมันเฉลยตรงนี้นะครับผมว่าการสร้างแขนกลของด็อกออกเนี่ยนะครับผมก็สร้างมาจากเทคโนโลยีของ Oscorp ก็คือเทคโนโลยีของนอร์แมนออสบอร์นนั่นเองก็เรียกได้ว่าทำให้มันเชื่อมโยงกับ nanotech ที่มีอยู่ใน MCU ได้นะครับก็เป็นการโยงเหตุผลที่แบบโอ้โหข้ามกันจากหนังหลายเรื่องมากๆเลย แต่เรียกได้ว่ามันก็สมเหตุสมผลนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจเนี่ยหลังจากที่ปีเตอร์เองอ่ะสามารถขโมยการควบคุมแขนกลของด็อกเตอร์ออกโตปัสไปได้เนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่าด็อกเตอร์ออกโตปัสเนี่ยก็พูดประโยคเหมือนกับที่เขาได้พูดในหนังของ Spider-Man ภาค สอง มาเหมือนกันนั่นก็คือแบบ listen to me now นะครับผมแบบฟังกูเดี๋ยวนี้นะไอ้แขนกลอะไรแบบนี้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นเหมือนแบบ reference ที่เอามาจากหนังเรื่องก่อนก็โอ้โหเจ๋งมากเลย คือแบบเขาเก็บรายละเอียดพวก reference ตรงนี้ดีมากๆเลยนะครับจากนั้นไปที่จุดที่น่าสนใจต่อมากันเลย จุดต่อไปก็คือ ในตอนที่ปีเตอร์เนี่ยได้พาเพื่อนๆของเขานะครับผมมาที่ Sanctum Sanctorum เนี่ยตัวของเน็ตก็ได้บอกถูกไหมแบบอุ้ยเขาอาจจะรู้สึกว่าแบบเขาเป็นนักเวทแบบบางทีรู้สึกมีแบบประกายประกายออกจากมือเขาอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็เรียกได้ว่าแบบเนี่ยแบบบรรพบุรุษเขาก็แบบพูดกล่าวขานเรื่องเวทมนต์กันมานู่นนี่นั่น ซึ่งฉากถัดไปเนี่ยนะครับผมในตอนที่ไปบ้านของเน็ตเนี่ยเราจะได้เห็นเหมือนเป็นเครื่องรางที่เกี่ยวกับเวทมนต์เนี่ยแบบโบราณเนี่ยแขวนอยู่ตรงผนังบ้านของเน็ตนะครับผมก็เป็นเหมือนการย้อนไปถึงบรรพบุรุษที่แบบพูดถึงว่าแบบมีเวทมนต์มีอะไรแบบนี้ ก็เรียกได้ว่ารายละเอียดเล็กๆตรงนี้ก็ถูกใส่มาด้วยเหมือนกัน จากนั้นนะครับไปที่จุดต่อไปกันเลย ในตอนที่พวกเขาเนี่ยได้ลงมาข้างล่างกันแล้วนะครับแบบเราก็จะมีฉากที่เราจำได้ถูกไหมก็คือแบบเน็ตเปิดตู้เย็นไปแล้วเจอแบบของแปลกๆในนั้นเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับผมดูน่ากลัวราวกับหนังสยองขวัญเลย แต่หากใครสังเกตดีๆนะครับผมว่านอกจากของที่อยู่ในตู้เย็นแล้วอ่ะมันจะมีตุ๊กตาตัวหนึ่งไว้ที่หันมามองพวกเขาได้เองอ่ะเป็นแบบเหมือนตุ๊กตาผีสิงนะครับผมแอบใส่มาเป็น Easter egg อยู่ในนี้ด้วยเหมือนกันครับจากนั้นนะครับผมจุดถัดไป อันนี้ก็เป็นจุดที่ใส่มาขำๆนะครับผม เอ็ม เจ เนี่ยก็ไปเจอกับ Goatee Template นะครับผมก็คือเหมือนที่ที่เอาไว้วางเพื่อแบบล็อกทรงเขาอ่ะให้โกนเขาออกมาแล้วเป็นทรงเขาแพะ ก็เรียกได้ว่าอ๋อเราได้รู้แล้วว่าทำไมด็อกเตอร์สเตรนจ์เนี่ยถึงเขาเป๊ะเหลือเกินนะครับก็เรียกได้ว่า ดูแลตัวเองดีเหมือนกันนะครับเนี่ยจากนั้นนะครับผมในจุดถัดมา มันก็คือตอนที่พวกเขาเนี่ยเลื่อนในอินเทอร์เน็ตนะครับผมเพื่อตามหาข่าวสารว่าแบบเฮ้ยจะมีวายร้ายโผล่ออกมาอีกไหมก็เรียกได้ว่าเห็นตัวหนึ่งเนี่ยคล้ายๆกับกรีนกอบบินนะครับผมแต่เป็นคนเฉยๆเนี่ยแหละไม่ได้เป็นวายร้ายอะไร แต่เขาเนี่ยได้สร้าง glider ขึ้นมาจากโดรนเอาโดรนมาประกอบกันแล้วก็บินได้นะครับแล้วก็อีกคนนึงเนี่ยหน้าตาเหมือนแบบยักษ์น้ำแข็งจากแบบตอภาคหนึ่งเลยนะครับแบบยักษ์น้ำแข็งจากโยทันไฮม์แต่ก็เป็นฟิลเตอร์เฉยๆหรือว่าแบบเป็นแต่งคอสเพลย์เฉยๆอะไรแบบนี้ ก็เรียกได้ว่าก็ใส่มาน่ารักน่ารักดีนะครับเป็นรายละเอียดที่น่าสนใจ จากนั้นไปที่จุดถัดไปกันเลยแล้วกันนะครับผมจุดถัดมาก็คืออิเล็กโตร จู่ๆก็ได้ร่างใหม่เฉยเลยนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่งงที่สุดเลยนะครับผมแล้วก็เป็นรายละเอียดที่เราไม่สามารถหาคำอธิบายได้จริงๆนะ เพราะว่าอันอื่นเนี่ยมันก็ดูแบบปกติถูกไหมมาจากจักรวาลของตัวเองอะไรก็ว่าไป แต่อีเล็กโตเนี่ยมันเขาอยากทำให้ตัวละครมันเท่ขึ้นเฉยๆนะครับ ไม่จำเป็นต้องมีเหตุผลอะไร จู่ๆก็ได้ร่างใหม่ที่เท่ขึ้นมาแบบงงๆนะครับผมอันนี้ตัวผมเองก็งงเหมือนกันนะครับ แล้วผมก็คิดว่าไม่ใช่ผมคนเดียวหรอกที่งงนะครับ ก็มีหลายๆคนที่งงเหมือนกัน แต่โดยรวมมันออกมาเท่เนี่ยก็ก็คงจะไม่มีใครว่าอะไรนะครับ ทุกคนก็คงจะแบบเออโอเคอยู่กับมันได้ก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็เรียกได้ว่าอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจเลยเนี่ยนะครับผมก็คือในตอนที่ตัวของ Green Goblin เนี่ยนะครับได้เหมือนว่าเถียงกับเสียงของตัวเองในหัวนั่นนะที่แบบเชื่อว่ามาจากหมวกกอบบินนะครับผมซึ่งอันนี้เองก็ได้เห็นในหนังของ Spider-Man เวอร์ชัน Tobey Maguire ไป แต่ว่าพอมาในหนัง No Way Home เนี่ยนะครับสุดท้ายตัวของ Norman เนี่ยตัดสินใจที่จะทุบหมวกทิ้งเลยนะครับแต่ทุบหมวกทิ้งไปเนี่ยเราก็จะได้เห็นในเวลาต่อมาว่าทุบไปก็ไม่ช่วยอะไรนะครับเพราะว่าเสียงไม่ได้มาจากหมวก แต่มันอยู่ในหัวของเขาเองนั่นแหละนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นเหมือนการบอกว่าแบบเฮ้ยเหมือนนอร์แมนเนี่ยนะครับผมพยายามแล้วนะแต่มันไม่สำเร็จอะไรแบบนี้กอบบินเนี่ยมันคือหนึ่งในด้านของเขากอบบินเนี่ยมันคือหนึ่งในตัวของเขา แต่จุดที่น่าสนใจจริงๆมันคือตรงนี้นะครับผมในตอนที่ตัวของนอร์แมนเนี่ยทุบหมวกเสร็จไปแล้วเนี่ยแล้วก็เดินไปนะครับผมไอฉากที่เดินไปอันนั้นน่ะมัน reference ไปถึงฉากที่ตัวของโทบี้แม็กควายอ่ะทิ้งชุดสไปเดอร์แมนของเขาในหนัง Spider-Man เวอร์ชันโทบี้แม็กควายไปแล้วก็เดินไป ซึ่งเป็นฉากที่ parallel กันแล้วก็ทำออกมาได้สวยมากๆ แล้วก็มี reference มาจากแบบหนังเรื่องเดิมที่มันมีความคลาสสิกมีกลิ่นอายอะไรพวกนี้อยู่ค่อนข้างจะเยอะนะครับก็เจ๋งมากๆเลย จากนั้นนะครับผมจุดต่อมาที่น่าสนใจในป้ายโฆษณา Feast นะครับผมที่เรียกได้ว่าเป็นองค์กรการกุศลที่ปีเตอร์ก็มาช่วยถูกไหมป้าเมย์ก็แบบเป็นหัวเรือหลักเลยนะครับผมก็ได้เหมือนสไปเดอร์แมนมาเป็นพรีเซนเตอร์อะไรแบบนี้นะครับแต่ในป้ายโฆษณานี้เองเนี่ยก็จะได้เห็นเลยนะครับผมว่าสังคมใน MCU ตอนนี้เขาคิดยังไงกับ Spider-Man แน่นอนมีคนสนับสนุน Spider-Man แต่มีคนเกลียด Spider-Man ก็เยอะเหมือนกันนะครับแล้วคนที่ยังเชื่อ Mysterio อยู่ก็เยอะเหมือนกัน ป้ายบิลบอร์ดนี้ก็ได้ถูกกากบาทไปนะครับผมกากบาทตรงหน้า Spider-Man เลยแล้วก็เขียนว่า Mysterio was right นะครับผมหรือว่า Mysterio เนี่ยถูกแล้วนั่นเอง Mysterio คือฝ่ายถูกต้อง ซึ่งไอ้คำนี้เนี่ยนะครับผมถ้าเราไปดูในซีรีส์ Hawkeye เนี่ยนะครับมันก็จะมีคำลักษณะนี้อยู่ แต่เปลี่ยนจาก Mysterio เป็น Thanos แทนนะครับก็เรียกได้ว่าโชว์ให้เห็นว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยคนที่เห็นด้วยกับวายร้ายในจักรวาล MCU อ่ะก็มีค่อนข้างเยอะเลยเหมือนกัน จากนั้นนะครับผมในจุดต่อมาที่น่าสนใจ ในตอนที่นอร์แมนเนี่ยได้มาหาป้าเมย์แล้วนะแล้วแบบปีเตอร์เข้ามาเนี่ยเขาก็บอกว่านี่มันไม่ใช่ปัญหาของเขานะครับ this is not my problem ซึ่งในเหตุการณ์นี้เองเนี่ยป้าเมย์ก็ดูจะโมโหมากเลยถูกป่ะแต่มันก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์เหมือนกันนะครับผมที่ถูกใส่ขึ้นมาเพื่อ parallel กับสิ่งที่เกิดขึ้นใน Spider-Man ในเวอร์ชันของ Tobey Maguire เพราะว่าในตอนที่ลุงเบนตายเนี่ยนะครับผมมันก็เกิดจากการที่ว่าตัวของปีเตอร์ปาร์เกอร์ในเวอร์ชันของโทบี้แม็กไกวร์เนี่ยไม่ได้เข้าไปขัดขวางไอ้โจรคนนั้นก่อนที่มันจะได้ออกไป แล้วสุดท้ายก็เลยได้นำมาสู่การตายของลุงเบนแทนนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นเหมือน parallel กับฉากนี้ไปอาจจะไม่ได้ดูเกี่ยวข้องกันโดยตรงมากแต่แบบหลายๆคนก็เชื่อว่ามันเป็นความตั้งใจอ่ะที่ฉากนี้ถูกใส่ออกมาให้มันแบบ มีความ Spider-Man แบบของโทบี้แม็กควายเป็นอย่างมากเลยนะครับ จากนั้นนะครับผมจุดต่อมาที่น่าสนใจเลยก็คือ ในช็อตที่เป็นช็อตอ่านข่าวของเจโจนาเจมสันเนี่ยนะครับก็ได้มีการแขวะ Spider-Man อีกแล้วนะครับผมเขียนว่าเฮ้ยทำไม Spider-Man เนี่ยถึงเกลียดแบบ National Monument จังแบบอารมณ์แบบเขาเรียกว่าอะไรอนุสรณ์ของชาติอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นการ recall ไปถึงภาคที่แล้วทั้ง สอง ภาคเลย ไม่ว่าจะเป็น Homecoming หรือว่า Far From Home นะครับ ใน Far From Home เนี่ยก็คือ Tower Bridge ของลอนดอนถูกไหมส่วนใน Homecoming เนี่ยก็คือ Washington Monument นะครับ ไปกันที่จุดต่อไปกันเลยนะครับผมในตอนที่ ด็อกเตอร์ Octopus เนี่ยนะครับผมได้เล่าว่าแบบเฮ้ยเขามาที่นี่ได้ยังไงเนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยเขาอะได้ตัวของ Spider-Man แล้วแบบจับตัวของ Spider-Man ได้อยู่แบบจับอยู่เลยอะไรแบบนี้นะครับผมแบบได้แบบ I had him by the throat เลยนะครับก็คือเหมือนอยู่หมัดแล้วอะซึ่งช็อตนี้เองเนี่ยนะครับผมมันก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาแล้วนะครับถูกไหมเพราะว่ามันเกิดขึ้นใน Spider-Man ภาคสองนะครับผมก็เรียกได้ว่าย้อนกลับไปถึงฉากที่เขาเนี่ยได้จับตัวของโทบี้แม็กควายไว้ได้สำเร็จนั่นเอง แต่มันก็คือฉากก่อนที่โทบี้เนี่ยจะเปลี่ยนเข้าไปนะครับผมก็เรียกได้ว่ามาต่อกันเลยก็เป็น reference ที่ทำการบ้านมาดีมากๆเหมือนกัน ต่อจากนั้นจุดที่น่าสนใจถัดมา มันคือตัวของลิซ่านั่นเองครับเพราะว่าอย่างตัวของ ด็อกเตอร์ Octopus เนี่ยก็ตายถูกไหมหรือว่า Green Goblin เนี่ยก็ตายนะครับลิซ่าก็ถามว่าแบบเออกูตายไหมเนี่ย ซึ่งก็ไม่ได้รับคำตอบออกมานะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าในเรื่องเขาไม่ได้ตายยังไงเลยครับผมเขาถูกจับขังคุกไป แล้วก็ต่อจากนั้นเองเนี่ยเราจะได้เห็นพลังของ Spider Sense นะครับผมได้ปรากฏออกมาอย่างแบบชัดเจนเลยนะครับ ในตอนที่ตัวของปีเตอร์ปาร์เกอร์เนี่ยพยายามจะขโมยกล่องที่จะใช้ส่งเหล่าวายร้ายเนี่ยกลับไปถูกไหมนะครับ แต่แบบว่าปีเตอร์ก็ไม่ยอมแหละ ขโมยจะหนีออกมาให้ได้ แต่ด็อกเตอร์สเตรนจ์เนี่ยก็ได้ลากตัวของปีเตอร์กลับมา แล้วก็ได้ใช้พลังของเขาเนี่ยผลักวิญญาณของปีเตอร์ออกจากร่างไป แต่แม้ว่าวิญญาณของปีเตอร์จะออกจากร่างไปแล้วเนี่ยเราจะได้เห็นเลยว่าร่างกายของปีเตอร์เนี่ยยังคงขยับได้ตามสัญชาตญาณอยู่ ก็เรียกได้ว่าเป็นพลัง Spider Sense ที่เวอร์วังอลังการมากๆเลยนะครับ จากนั้นจุดถัดไปกันเลยดีกว่า จุดต่อไปก็คือ ในตอนที่ปีเตอร์เนี่ยหลุดออกมาได้ถูกไหมแล้วก็แบบกำลังจะหนีต่อเนี่ยตัวของด็อกเตอร์สเตรนจ์เองก็ได้ส่งผ้าคลุมของเขา Cloak of Levitation เนี่ยนะครับผมไปไล่ล่าปีเตอร์แล้วในตอนที่ช็อตที่มันแบบมาสวมตรงปีเตอร์อ่ะมันก็เป็นเหมือนการที่บอกว่าแบบเออในอนาคตหรือว่าในเหตุการณ์ใดใน multiverse เนี่ยปีเตอร์เนี่ยนะครับผมน่าจะได้ผ้าคลุมนี้มา ซึ่งมันก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใน What If นั่นเองนะครับผมใน What If ตอนซอมบี้แล้วก็เรียกได้ว่าใน comic เนี่ยนะครับเราก็ได้เห็นภาพนี้ไปเหมือนกันก็คือปีเตอร์เนี่ยนะครับก็ได้สวมผ้าคลุมนี้ไป จากนั้นนะครับผมในจุดถัดมาเลย ในระหว่างที่ด็อกเตอร์สเตรนจ์เนี่ยนะครับผมเดินไปตามปีเตอร์เนี่ยนะครับเราจะได้เห็นช็อตหนึ่งในร้านหนังสือนะครับผมที่เป็นนิตยสารที่มีหน้าปกเป็นตัวของลิสอารันนั่นเองนะครับผมหรือว่าลูกสาวของเอเดรียนทูมนะครับแฟนของปีเตอร์ปาร์เกอร์ในภาคแรกนั่นเองนะครับผมโดยตัวของลิสเนี่ยนะครับในหน้าปกเนี่ยก็เขียนว่า he's a liar นั่นเองนะครับหรือว่าบอกว่าไอ้สไปเดอร์แมนมันคนโกหกนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นรายละเอียดที่เล็กน้อยมากๆนะครับแต่ก็ยังคงใส่ใจมากๆอยู่ดี ต่อจากนั้นเองนะครับในฉากที่เข้ามาสู่มิติกระจกของด็อกเตอร์สเตรนจ์แล้วเนี่ยเราก็จะได้เห็นนะครับผมว่าปีเตอร์เนี่ยได้ผ่านส่วนของ High Line มาด้วย ซึ่งก็คือส่วนที่เคทบิชอปเนี่ยได้แนะนำให้กับเยเลนาในซีรีส์ฮอคอายเหมือนกันก็เรียกได้ว่า จริงๆ Spider-Man เนี่ยมี reference ถึง Hawkeye ก็เยอะมากๆเหมือนกันนะครับ แต่เดี๋ยวดูไปเรื่อยเราจะเริ่มเห็นมันขึ้นเรื่อยๆนะครับ ต่อจากนั้นก็เลยจุดถัดไป ในตอนที่ปีเตอร์เนี่ยได้ผ่านไปตรงน้ำพุนะครับ ในน้ำพุในโลกแห่งความจริงเนี่ยจะมีรูปปั้นเทวดาอยู่ แต่ดูเหมือนว่าถ้าเราดูกันเร็วๆเนี่ยรูปปั้นนั้นน่ะมันรูปทรงไม่เหมือนเทวดาที่มันเคยอยู่ตรงนั้นเลย ก็เรียกได้ว่ารูปปั้นตรงนั้นน่ะอาจจะถูกสร้างขึ้นมาให้เป็นรูปปั้นอเวนเจอร์เหมือนกับโปรเจกต์ที่ทำให้เทพีเสรีภาพเนี่ยมาถือโล่ Captain America หรือเปล่าก็เป็นข้อสันนิษฐานที่ชาวเน็ตเนี่ยเขาตั้งกันมาอยู่นะครับ จากนั้นนะครับผมเรามาช็อตของนอร์แมนออสบอร์นกันบ้างดีกว่านะครับในตอนที่นอร์แมนออสบอร์นเนี่ยเสนอตัวเองว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวเขาช่วยปีเตอร์เองเนี่ยเขาได้พูดประโยคที่เรียกได้ว่าเหมือนกับประโยคที่เขาพูดมาในหนัง Spider-Man ในปี สองพันสอง หรือว่า Spider-Man Tobey Maguire แบบเป๊ะๆเลย You know I'm something of a scientist myself เนี่ยนะครับผมก็คือแบบเหมือนเดิมเป๊ะๆเลยครับ จากนั้นนะครับผมจุดถัดไปที่น่าสนใจ นั่นก็คือจุดที่ปีเตอร์เนี่ยได้มาเจอกับเน็ตนะครับแล้วเขาก็แบบจับมือกันแบบทำท่าแบบตามสไตล์ของเด็กวัยรุ่นน่ะแต่ในตอนนั้นเองเนี่ยมันมีเหมือนแสงประกายเนี่ยออกมาจากตัวของเน็ตนะครับผมออกมาจากตรงมือของเน็ตพอดีเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นเหมือนเหตุการณ์ที่บอกใบ้นะครับว่าเน็ตเองเนี่ยก็มีพลังเวทมนต์เหมือนกันครับต่อจากนั้นนะครับผมจุดถัดไปกันเลยครับจุดต่อมาที่น่าสนใจ มันคือตอนที่ Spider-Man เนี่ยได้พาเหล่าวายร้ายจาก Multiverse มาที่คอนโดของ Happy นะครับแล้วเราก็จะได้เห็นนะครับผมว่าเหมือนมันจะมีชั้นวางหนึ่งเนี่ยมีคำว่าสล็อตเขียนอยู่นะครับคำว่าสล็อตนี้นะครับผมเป็นการให้เกียรตินักแต่ง Spider-Man ที่เขียน Spider-Man มานานมากเขาคนนี้ชื่อว่าสล็อตนั่นเองครับจากนั้นนะครับผมจุดต่อมาที่น่าสนใจปีเตอร์เนี่ยก็ได้เปิดเครื่อง Stark Fabricator นะครับผมซึ่งเครื่องนี้เองเนี่ยเราได้เห็นกันไปแล้วนะครับในภาคที่แล้วนั่นก็คือ Spider-Man Far From Home นะครับผมในฉากที่อยู่ในเจ็ตนั่นเอง ถึงแม้ว่าในตอนที่ติดอยู่ในเครื่องบินเนี่ยจะดูล้ำกว่านะครับแต่พอเปิดออกมาเนี่ยลักษณะเครื่องน่าจะเหมือนกันเลยนะครับก็เรียกได้ว่าน่าจะเป็นเครื่องเดียวกันที่ถูกเอามาวางเอาไว้ที่คอนโดแฮปปี้ด้วยเหมือนกัน แต่จุดที่น่าสนใจมันอยู่ตรงนี้ครับคือเรียกได้ว่าเฮ้ยพอมาที่คอนโดแฮปปี้อ่ะมันดูเป็นเครื่องที่ต้องใช้พลังงานเยอะถูกไหมเขาก็เลยเลือกใช้ Arc Reactor เนี่ยเป็นแกนพลังงาน แต่แบบว่าพออยู่ในเจ็ตเนี่ยในเจ็ตเองมันอาจจะมีพลังงานเยอะอยู่แล้วไงก็เลยไม่ต้องใช้ Arc Reactor เป็นแกนพลังงาน หรือว่า Arc Reactor อาจจะถูกใช้เป็นแกนพลังงานของเจ็ตนั้นเลยแล้วค่อยส่งมาที่เครื่องนี้ด้วยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับจากนั้นไปที่จุดต่อไปกันเลยดีกว่านะครับผมที่เป็นรายละเอียดที่น่าสนใจ มันก็คือในฉากที่ด็อกเตอร์ออกโตปัสกับตัวของป้าเมย์เนี่ยเหมือนมากินน้ำด้วยกันอะไรแบบนี้ถูกไหมก็เรียกได้ว่าเป็นเหมือนทั้งสองคนนี้ดูจะมีความสัมพันธ์มากกว่าตัวละครอื่นๆเพราะอะไรครับจริงๆตรงนี้ก็เป็น reference ไปถึงใน comic เหมือนกันด็อกเตอร์ออกโตปัสเนี่ยเคยเดทกับป้าเมย์ใน comic อยู่ช่วงหนึ่งด้วยนะครับก็เลยเรียกได้ว่าอันนี้ก็ถูกเอามาใส่เป็น Easter egg ขำๆไป จากนั้นในจุดที่น่าสนใจถัดมาก็คือ ในตอนที่ปีเตอร์เองอ่ะได้สร้างชิปใหม่มาให้กับตัวของด็อกออกถูกปะหากเราสังเกตดีๆเนี่ยแม้ว่ารูปลักษณ์ของชิปอ่ะมันจะไม่ได้เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็มีดีไซน์ที่เป็นเหมือนเทคโนโลยีมาจากเทคโนโลยีในจักรวาลของ MCU นี้ก็อาจจะดูไล้ำๆกว่าในเวอร์ชันของ Spider-Man Tobey Maguire กว่าหน่อย แต่หากเราสังเกตดีๆเนี่ยมันจะเป็นเข็ม หก อันเหมือนกันเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าในทาง Production Design เนี่ยก็คงต้องไปศึกษาอย่างละเอียดเลยว่าการดีไซน์ตัวละครของ ด็อกเตอร์ Octopus ในเวอร์ชันของ Tobey Maguire เนี่ยเป็นยังไง และเอามาปรับจากอันเดิมเนี่ยให้มาดูไฮเทคขึ้นด้วยการเสริมเทคโนโลยีของ MCU ปัจจุบันเข้าไปนะครับ ก็เรียกได้ว่าเฮ้ยมันเป็นรายละเอียดเล็กๆอ่ะแต่ถ้าเรามาสังเกตดีๆอ่ะเออว่ะมันเอาอันเดิมมาเลยแล้วเอามาเสริมนิดเสริมหน่อยเติมนิดเติมหน่อยแต่แบบว่าไม่ได้คิดอะไรขึ้นมาใหม่ครับประโยคการพูดส่วนใหญ่ของตัวละครเนี่ยก็ยังคงบุคลิกของภาคเดิมๆเนี่ยที่มาจากแบบต้นฉบับ original ของพวกเขามาได้หมดเลยครับก็เป็นงานที่สุดยอดมากๆของ Marvel เลยนะครับผมและตอนนี้เองเนี่ยก็พูดกันจนแบบน้ำลายจะฟูมปากอยู่แล้วนะครับนี่ก็ ยี่สิบ นาทีแล้วนะครับผมยังไงในวันนี้นะครับผมก็คงต้องขอจบ Easter Egg Part สอง ไว้เท่านี้นะครับของ Spider-Man No Way Home เดี๋ยวมี Part สาม ต่อนะครับผมก็เรียกได้ว่าแบ่งเป็น part ละ ยี่สิบ นาทีไปแล้วกัน น่าจะ work ที่สุดนะครับถ้าท่านผู้ชมนะครับผมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลย ยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อน ถ้าผิดพลาดประการใดเนี่ยหรือท่านผู้ชมมีเรื่องราวจุดไหนอะไรยังไงนะครับผมอยากจะเสริมขึ้นมาอีกจากการดูหนัง Spider-Man No Way Home มาเจออะไรที่เราอาจจะไม่ได้เจอมาเราอาจจะไม่ได้อ่านเห็นเราจะไม่ได้เจออะไรมาเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะครับไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับผมก็สนุกสนุกกันเฉยๆนะครับผมก็เรียกได้ว่ามาช่วยๆกันละกันนะครับยังไงวันนี้กับผมขอลาอะไรครับผมเดี๋ยวไว้เจอกัน ถ้าทำทันอาจจะได้ลงวันนี้เลยในคลิปของ part ที่สามนะแต่อาจจะยากหน่อยเพราะว่าคลิปมันยาวมากเลยก็เดี๋ยวไว้รอดูกันนะครับยังไงในวันนี้กับผมลาไปก่อนบ๊ายบายครับสวัสดีครับ